สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต้ OPTO Channel นะครับคลิปนี้นะฮะมาส่งมอบงานนะฮะตัว รถแทรกเตอร์ดันดินนะครับของ Huina นะครับโมเดลรุ่น 1569 นะฮะส่งงานให้กับคุณพี่ปีชานะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะขอบพระคุณนะครับพี่ที่อุดหนุนสินค้าตัวนี้มานะฮะผมจะ test งานก่อนการจะส่งให้นะครับสินค้าจากทางร้านนะฮะรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์นะฮะรถดันดินบังคับวิทยุนะครับสเกลของเขาคือ1:16นะเป็นงานของ Huina มาใหม่นะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะกล่อง test การใช้งานให้เลยนะครับว่าสินค้าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ซื้อจากร้านผมนะฮะก็การันตีในเรื่องของการ service นะฮะผมรับประกันสินค้าให้ตลอดอายุการใช้งานนะฮะเสียสามารถส่งซ่อมได้เลยฟรีค่าแรงคิดค่าอะไหล่ตามจริงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะส่งไป2ตัวนะครับเดี๋ยวส่งไปอีกตัวหนึ่งที่สระบุรีนะครับอ่ะนี่คือ manual ของเขานะฮะ แบบนี้ เดี๋ยวเราต้องแกะตัวนี้ก็ซีลมาดีครับ นี่นะครับ ไม่มีเสียหายแน่นอนครับ แพ็คมาอย่างดีเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ ส่งไปอำนาจเจริญนะฮะตัวนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสำหรับตัวรถแทรกเตอร์นะฮะ โอเค ปึ๊บ เห็นไหมครับมาแล้ว นี่นะครับ สวยงามนะครับบังคับวิทยุนะฮะทำมาสวยงามมากนะครับเหมือนจริงเลยสำหรับตัวนี้มีรีโมทคอนโทรลนะฮะมีแบตเตอรี่ LiPo นะฮะ 7.4 โวลต์นะครับ600 มิลลิแอมป์ให้1ก้อน นะครับนี่นะฮะแล้วก็สายชาร์จนะครับเสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ชาร์จประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ทดสอบก่อนส่งนะฮะสำหรับตัวนี้ เช็คก่อนการจะส่งให้เลย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อ Opto ได้เลยนะครับ3ช่องทาง1โทร2ไลน์3ผ่านระบบ Facebook นะฮะจะมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อได้เลย สินค้ามีจำหน่ายนะครับมีของพร้อมส่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้โปรโมชั่นของเดือนธันวาคมนะฮะจัดส่งฟรีครับจัดส่งฟรี นะครับ โอเคเคลียร์ ที่รีโมทใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ สามารถใส่ถ่านอังคลายได้นะฮะหรือว่าใส่ถ่านชาร์จก็ได้นะครับใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับมีเสียงนะครับ บายสัญญาณเรียบร้อย นี่ฮะเดินหน้าถอยหลังครับหมุนได้ นี่นะหมุนได้เลย ผ่านหน้าครับ ยกขึ้นได้ลงได้ นะฮะขึ้นลง แบบนี้เลยนะครับ โหเหมือนจริงมากตรงนี้เป็นเหล็ก นะตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะตรงหัวเก๋งเป็นเหล็กแล้วก็ตรงฝั่งนี้เป็นเหล็กตรงผ่านเนี่ยเป็นพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็งนะครับไม่เปราะนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังตัวนี้นะครับเป็นเหล็กนะครับ นี่ฮะขึ้นลงครับ ทำมาเหมือนจริงมากนะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ เดินหน้าถอยหลัง นี่นะฮะ สเกล1:16นะฮะ กำลังดีเลยนะสำหรับตัวนี้ครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะฮะเล่นได้เหมือนจริง นี่เป็นไง โอเคนะครับส่งงานให้กับคุณพี่ปรีชานะแสงธูปแสงเทียนนะครับที่ จังหวัด อำนาจเจริญโอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะใครสนใจนะครับ สามารถ ใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ให้ทาง Opto Channel ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ